สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับโชว์ครับโชว์ครับ โอ้ไม่ฮอปเลย หยิบทำไมอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดีดิ มารยาทมีไหมเนี่ย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีเป็นด้วยเอ๋ย
ได้แค่นั้นอะ
อ่ะแม่ว่าประชดสวัสดีเลย โอ้เร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วแม่ว่าเรานี่เราสวัสดีไม่เป็นเออสวัสดีเยอะๆสวัสดีเยอะๆเออ นะ
ไม่มีปัญญาหรอกดีแต่ไล่กัดชาวบ้านเขา
เร็วสิเร็วสิ สวัสดีครับเร็วสวัสดีบอกแม่ขอตังค์ซื้อรถจักรยานใหม่หน่อย เร็วๆเดี๋ยวแม่ไม่ให้ตังค์ซื้อรถจักรยานใหม่เร็วสวัสดี เร็วดิ ขอตังค์ซื้อรถจักรยานหน่อยครับ